สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของดอกแคคตัสสองต้นนี้นะคะ เป็น Echinopsis hybrid Hadas นะคะ เป็นแคคตัสที่กลีบดอกเขาเนี่ยใหญ่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดอกเขาใหญ่มากนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะสำหรับตัว Echinopsis Hadas นะคะ เป็นตัวสีส้มไส้ดำนะคะ สีส้มไส้ดำสวยมากตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่มีมีไว้ที่สวนเนี่ยเวลาเขาบานเนี่ยคือกลิ่นเขาจะหอมฟุ้งนะคะ แล้วก็สีเขาโดดเด่นมากสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวสีส้มนะคะ แล้วก็ไส้เขาเป็นสีดำนะคะ เกสรของเขาเป็นสีเหลืองไข่นะ เกสรตัวเมียของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัดกันชัดเจนสวยมากนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้เนาะสำหรับตัว Hades นะคะ มุมเกษตรมีหน่อแบ่งนะคะ หน่อเขาเนี่ยจะอยู่ที่หน่อละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะสำหรับช่วงนี้ที่ทำราคาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูหน่อของเขานะว่าไซส์ประมาณไหนนะคะ นี่จะเป็นไซส์ของหน่อที่มุมเกษตรจะขายนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนนะคะ เอาไป graft ได้นะคะ หน่อละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ส่งฟรีนะ ใครที่ยังไม่มีก็สะสมได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีคราบความชื้นนะคะ ราสนิมที่เคยเป็นแล้วมุมเกษตรก็รักษาหายแล้วนะคะ พวกนี้นะคะ แห้งไปแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของหน่อนะคะ เราเอาไป graft ก็คือพวก พวกจะมีพวกฮาเดสนะคะ ก็คือเอ่อพวกคราบความชื้นเนี่ย เวลาที่เขามีอายุเยอะขึ้นเขาก็จะมีเป็นธรรมดานะคะ มุมเกษตรมีทั้งหมดอยู่ แปด หน่อด้วยกันนะคะ ถ้าใครที่ต้องการก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามาที่ดอกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก้านดอกของเขาเนี่ยจะป้อมๆสั้นๆสำหรับตัวนี้นะคะ ป้อมๆสั้นๆนะคะ เขาจะไม่ยื่นไม่ไม่ยื่นยาวเหมือนกับเอ่อแคคตัส Echinopsis หลายๆตัวนะคะ เขาจะสั้นๆ แต่ว่ากลีบดอกเขาคือก้านก้านเขาก็จะใหญ่แล้วก็เอ่อมาเป็นกลีบดอกตรงนี้เลยนะคะอ่ะดูความสวยงามของเขานะ น่ารักมากนะคะ รอบนอกของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีสีเอ่อสีส้มออกม่วงๆนะคะ ดูรวมๆก็เหมือนกับรอบนอกออกโทนสีชมพูนะคะเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของตัว ไฮบริด Hades แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ